ถึงเวลาหาของอร่อยๆที่ช่องของเรา วันนี้เพื่อนๆจะได้กินของแตกต่างกัน100ชั้น แต่ไม่ได้ไม่แค่ขนมเท่านั้นนะ มันต้องสนุกแน่นอนไปดูกันเลย ทำไมทุกคนได้ขนมเยอะแยะมากมาย แต่ฉันได้แค่ทวิกซ์แท่งเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆ นี่ดูหน่อย เธอโยนไปไหนนะ แล้วนั่นจะทำไมล่ะ หยุดบ่นเหมือนผู้หญิงได้แล้วนะ แล้วก็ฉันรู้วิธีแบ่งช็อกโกแลตแสนอร่อยออกเป็นหลายๆส่วนด้วยนะ งานนี้ฉันต้องใช้เลื่อย เธอทำให้ฉันไม่มีทางเลือก หยุดนะอย่าทำพวกเราเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรพวกเธอนะ เลื่อยนี้ใช้ช็อกโกแลตเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับพวกเธอ แต่เราก็ยังกลัวอยู่ดี เป็นอะไรกันล่ะ มันก็แค่ทวิกซ์ เพราะงั้นทุกชิ้นมีค่า อร่อยจังเลย ฉันไม่ได้กินทวิกซ์มาตั้งนานแล้ว มันอร่อยเกินบรรยาย งั้นก็ได้เวลาที่ฉันต้องกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อขนมออกก่อนนะ ทีนี้ก็กินช็อกโกแลตได้แล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย เธอไปหิวมาจากไหนอะทวิกซ์อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่สิ รู้หรือเปล่าว่าช็อกโกแลตเข้ากับอะไรได้อย่างลงตัว นมไง เอ้ย ทำไมทุกคนโยนขยะใส่ฉันอีกแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นมช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแท่ง ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย นี่มองอะไรกันอยู่ จอนเริ่มกินได้แล้ว ฉันเพิ่งเกิดไอเดียดีๆ แค่กินช็อกโกแลตอย่างเดียวมันน่าเบื่อเกินไป ต้องแบบนี้สิ และยิ่งเจ๋งกว่า ถ้าเอามันมาสร้างหอคอยใหญ่ๆ นูเทลล่าจะเป็นกาวสำหรับเชื่อมต่อกัน อ๋อ จอน นายสร้างเก่งจริงๆ เด็กผู้ชายทุกคนควรสร้างอะไรเป็น โดยเฉพาะหอคอยช็อกโกแลตแบบนี้ และเด็กผู้หญิงทุกคนควรจะกินทุกอย่างที่เด็กผู้ชายสร้างไว้ ฮะ เอาล่ะมาลองกันเถอะ นี่ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย ทำไมหอคอยถึงสั่นเนอะโอ้โห อ๋อ จอห์นยกโทษให้เราด้วย คือว่าช็อกโกแลตอร่อยเกินไปนะ
ฉันไม่เป็นไรหมวกกันน็อกช่วยไว้ อะไรกันเนี่ยหมากฝรั่งทอดเยอะมาก
มากเหรอ แต่ว่าไม่ ฉันมีแค่แผ่นเดียวเองแผ่นเล็กมากด้วย ถ้าอยากมองเห็นต้องใช้มันขยายเท่านั้น ตัวอย่างทดลองดูน่าอร่อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากๆและก็เล็กมากๆด้วย จอห์นถึงตานายแล้ว
ในที่สุดฉันกำลังหิวอยู่พอดี แต่ใครแกะได้บ้างเนี่ยฉันเปิดไม่ได้เลย แต่คงเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีความช่วยเหลือ ต้องแบบนี้สิค่อยยังชั่วเดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีกินมันฝรั่งทอดให้ดูเอาไปเลย
อ๋อขึ้นไปสูงจังเลย นี่มันเจ๋งมาก
จะตกลงมาแล้ว รับนะรับได้แล้ว เป็นไงล่ะอร่อยจังโอ้ย
ใช่แล้ว มันทำให้เขาล้มตึงไปเลย ตอนนี้ฉันสามารถกินขนมแสนอร่อยของฉันได้ โอ๊ย
หยุดนะทำไมเป็นฉันตลอดเลย
มันก็ช่วยไม่ได้ มันฝรั่งทอดอร่อยเกินต้าน แต่ฉันไม่หมวกกันน็อก มันช่วยฉันไว้ได้ แต่เรารู้ว่าต้องสอนบทเรียนให้เธอ ง่ายมากแค่ใช้รถบรรทุกแบบนี้ โอ้ยอร่อยจังแล้วก็หนักด้วย
ใช่แล้วเอมม่าเธอไม่โชคดีเท่าไหร่
ขอบใจพ่อแสนรู้ ฉันคงไม่รู้หากไม่มีนาย แต่ฉันจะไม่ยอมให้จบแค่นี้แม้แต่ลูกกวาดที่เล็กที่สุดก็สามารถขยายใหญ่ได้ หากเราใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง iPhone
อะไรกันเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นไปได้ด้วย
ใช่แล้วเป็นไปได้และก็อร่อยมากๆ เอาล่ะจอห์นถึงตานายแล้ว
Thank you.
ได้เลยจะกินให้หมดในครั้งเดียว พร้อมไหม
ฮะ ใช่เราพร้อมแต่ดูเหมือนนายยังไม่พร้อม
แต่ที่โต๊ะยังมีลูกกวาดอีกเยอะ
เอามือออกไปนะนี่ไม่ใช่สกิทเทิลส์ของนายทั้งหมดเป็นของฉันของฉันคนเดียว ตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะเริ่มจากสีไหนดีนะ ต้องตัดสินใจด้วยการจับฉลาก เอาล่ะ จะได้สีไหนก่อนนะ หยิบออกมาและสีแรกก็คือ นี่ไง มันคือสีเขียว เป็นสีที่ฉันชอบมาก ไม่เลวเลย มาลองกัน สุดยอด ฉันจะกินให้หมดในทีเดียว นี่มันอร่อยมากๆ และต่อไป ฉันจะลองสีอื่น สีแดง
เจ๋งจัง จับฉลากเหรอ ฉันอาจได้อะไรที่ดีๆด้วยนะ อะไรกันเนี่ย ลูกกวาดลูกเบ้อเริ่มเลย และข้างในต้องมีลูกกวาดเล็กๆข้างในมากมายด้วย
ของวิเศษเหรอ ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ จอห์นเพื่อนรักแบ่งขนมให้ฉันบ้างสิ ฉันก็อยากกินนะ
Could you please?
เออ แน่นอน ใช่แล้ว ฉันใจกว้างมาก เพราะงั้นฉันแบ่งให้ทุกคนได้
และอีกครั้งที่ทุกคนโชคดียกเว้นฉัน ฉันได้เยลลี่แค่อันเดียวเอง จอห์นหัวเราะอะไรเนี่ย ถึงจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยมากนะ
ฉันคิดว่าเอมม่าให้ไอเดียดีๆในการแกล้งแล้ว ฉันจะทำเป็นว่าตาหลุดออกมาตอนไม่มีใครสนใจ
All right.
โน้เอมม่าดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ฉันตาบอด
ฮะน่ากลัว เอามันออกไปนะ โอ้ หายใจไม่ออกช่วยด้วย
เพราะเธอเอมม่าคนอื่นถึงเดือดร้อน
เป็นหนังที่น่าสนใจจังเลย และเนสควิกก็แสนอร่อย
Wait a minute.
ฮะ มันมาจากไหนอะ
Thank you. Come on!
หลังจากเล่นสนุก ลูกตาเยลลี่แสนอร่อยก็เป็นสิ่งที่ฉันต้องการ เห็นด้วย ฉันก็ไม่ปฏิเสธของอร่อยแบบนี้เหมือนกัน ฉันมีตั้ง10 อันแน่ เอาเข้าไปในปากให้หมดเลยทีเดียวและฉันทำได้ เจ๋งมาก จอห์นรออะไรอยู่ล่ะ
Nope.
ไม่มีอะไรนะ ฉันแค่อดทนได้ ไม่เหมือนเธอ แต่เธอพูดถูก มันอร่อยมากๆ
นายน่าจะแบ่งให้ฉันบ้าง ให้ฉันด้วยสินะ เราเป็นเพื่อนกัน
สาวๆไม่ต้องทะเลาะกันหรอก ฉันไม่แบ่งให้ใครทั้งนั้น
ให้ตายเถอะ
บอกแล้วไงว่าไม่ อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันสายตาดีเกินไปแล้ว ฮะ
ดูเขาสิ ฮะ มนุษย์ตา จอห์น เพื่อที่จะได้ไม่พลาด challenge ครั้งต่อไป อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา และบอกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธออยากลองอาหารจานไหนมากที่สุด